สู่การเจาะลึกเนื้อหาน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับการบริหารจัดการยุคใหม่ โดยเฉพาะเรื่องการบริหารคนค่ะ ทั้งการสร้างแรงจูงใจการพัฒนาคนเก่งๆ หรือที่เรียกว่า talent แล้วก็มีแนวคิดใหม่ๆ ที่อ่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ เนื้อหาที่เราดูกันมานี่ครอบคลุมกว้างมากเลยนะครับ ตั้งแต่หลักการพื้นฐานเลยไปจนถึงแนวคิดที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนขึ้น เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือสกัดเอาเฉพาะแก่นสำคัญสำคัญออกมานะครับ เพื่อให้เข้าใจว่าอะไรคือหัวใจของการบริหารคนให้ได้ผลดี ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วอย่างทุกวันนี้ครับ
ค่ะ เราจะได้เห็นภาพกันนะคะว่า องค์กรสมัยนี้ต้องรับมือกับอะไรบ้าง ทั้งเรื่องที่เขาพูดกันเยอะๆ อย่างเอ่อวิกฤตขาดแคลนคนเก่งใช่ไหมคะ talent crisis แล้วก็ความท้าทายอื่นๆ จากยุคโลกาภิวัตน์รวมถึงมีแนวคิดที่ดิฉันว่าน่าสนใจมากคือ ทุนทางจิตวิทยาเชิงบวกหรือ PsyCap เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะประเด็นสำคัญกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากภาพรวมงาน เอช อาร์ ที่เปลี่ยนไปเยอะเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่เลยครับ ถ้าเป็นสมัยก่อน เราอาจจะนึกถึง เอช อาร์ แค่เรื่องทำเงินเดือน รับคนเข้า ทำเอกสารอะไรแบบนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ขอบเขตงานมันกว้างขึ้นมาก ต้องมองเชิงกลยุทธ์มากขึ้นครับ ตั้งแต่การวางแผนกำลังคนเลย การดึงดูดแล้วก็เลือกคนที่ใช่เข้ามา การพัฒนาคนให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึงการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี การสร้างบรรยากาศที่คนอยากทำงานด้วยกัน และแน่นอนครับ เรื่องการสร้างแรงจูงใจ อันนี้ก็ยังสำคัญมาก ๆ อยู่
แล้วในยุคที่เอ่อทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมด หรือที่เรียกว่าโลกาภิวัตน์นะคะ มันสร้างแรงกดดันอะไรให้องค์กรบ้างคะ ในแง่ของการบริหารคน
โอ้ แรงกดดันหลัก ๆ เลยนะครับ คือ องค์กรต้องแข่งขันกันรุนแรงขึ้นมาก ต้องหาทางสร้างความได้เปรียบให้ได้ ซึ่งส่วนใหญ่สมัยนี้มันมาจากความรู้ความสามารถของคนในองค์กร ไม่ใช่แค่เรื่องต้นทุนถูกอย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ต้องรักษาคุณภาพให้ได้ตามที่ลูกค้าคาดหวัง หรือดีกว่านั้น ต้องมีนวัตกรรมใหม่ ๆ ออกมาตลอดเวลา แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ต้องมีความคล่องตัวหรือ agility ต้องปรับตัวได้เร็ว ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปไวมาก ๆ ให้ทันครับ
ตำรู้ท้าทายมากเลยนะคะ แล้วพอเราต้องสร้างความได้เปรียบด้วยคนแบบนี้ การสร้างแรงจูงใจให้คนเก่งๆ เขาอยากอยู่กับเรา อยากทุ่มเททำงานเนี่ย มันยิ่งสำคัญขึ้นไปอีกนะคะ มีเทคนิคอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ นอกเหนือจากการให้ผลตอบแทนที่เป็นตัวเงิน อย่างพวกโบนัสหรือเงินเดือน
ครับ มีหลายวิธีเลยที่เน้นเรื่องจิตใจและความรู้สึก ซึ่งสำคัญไม่แพ้เงินเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือการช่วยสร้างความภาคภูมิใจในตนเองให้พนักงานครับ หรือ build self-esteem การชมเชยเมื่อเขาทำดีจริง ๆ อันนี้สำคัญนะ คือชมอย่างจริงใจ ไม่ใช่ชมไปเรื่อยๆ มันสร้างพลังบวกได้เยอะมาก หรือการแสดงความอดทนและความห่วงใย เวลาที่พนักงานอาจจะเจอปัญหา หรือต้องการคำแนะนำ
อืม การรับฟังความคิดเห็นของเขา แล้วก็เอาไปปรับปรุงจริง ๆ จัง ๆ อันนี้น่าจะทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีส่วนร่วม แล้วก็มีค่ามากๆเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ รวมถึงการเปิดโอกาสให้พนักงานมีส่วนรับผิดชอบในการปรับปรุงงานของเขาเอง มันทำให้เขารู้สึกเป็นเจ้าของงานมากขึ้นนะอีกอย่างที่ผมว่าน่าสนใจในเอกสารคือ เขาบอกว่าอย่าลืมชื่นชมคนที่ทำงานเงียบๆแต่ผลงานดีด้วย คือไม่ใช่ไปโฟกัสแต่คนที่present เก่งหรือเสียงดังอย่างเดียว คนที่ตั้งใจทำงานเงียบๆเขาก็ต้องการการยอมรับเหมือนกันครับ
จริงด้วยค่ะ เออ แล้วมีแนวคิดเรื่องการสร้างให้พนักงานคิดแบบผู้ประกอบการ creating entrepreneurial thinkers อันนี้น่าสนใจมาก มันคืออะไรเหรอคะ
ครับ มันคือความพยายามที่จะปลูกฝังให้พนักงานมองภาพใหญ่ขึ้น เหมือนกับมองในมุมของเจ้าของกิจการนะครับ ให้เขาเข้าใจว่าองค์กรทำธุรกิจยังไง มีคู่แข่งเป็นใคร แล้วก็เอ่อกล้าที่จะลองเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือกล้ารับความเสี่ยงที่มันสมเหตุสมผล เพื่อพัฒนางานหรือธุรกิจ เหมือนเราสร้างเจ้าของกิจการย่อยๆ ขึ้นมาในองค์กรนั่นแหละครับ มันช่วยให้เกิดนวัตกรรม และพนักงานเองก็จะรู้สึกเป็นเจ้าของกิจการมากขึ้นด้วย
โห ฟังดูเป็นการยกระดับการมีส่วนร่วมไปอีกขั้นเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะช่วยให้พนักงานทำงานได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพสูงขึ้นล่ะคะ มีหลักการสำคัญอะไรบ้างคะ
ในเอกสารที่ดูมาเขามี แปด ขั้นตอนเลยนะครับ แต่ถ้าให้ผมสรุปแก่นสำคัญสำคัญเนี่ย ผมคิดว่ามีอยู่ไม่กี่เรื่องที่ต้องเน้นมากๆเลย หนึ่ง คือต้องกำหนดมาตรฐานและก็เป้าหมายที่ชัดเจน แต่ต้องท้าทายด้วยนะครับ clear standards and stretch goals สอง. ต้องทำให้พนักงานซื้อหรือยอมรับมาตรฐานที่สูงขึ้นนั้นด้วยใจจริง help employees buy into higher standards ไม่ใช่แค่เราไปสั่งเขาอย่างเดียว สาม. คือต้องมีข้อตกลงที่ชัดเจน อาจจะทำเป็นลายลักษณ์อักษรเลยก็ได้ document agreement ว่าตกลงกันยังไง และ สี่ อันนี้สำคัญมาก คือต้องระบุรางวัลหรือผลตอบแทนให้ชัดเจนไปเลย be clear about rewards ว่าถ้าทำได้ตามเป้าหมายแล้วเนี่ย เขาจะได้รับอะไรเป็นการตอบแทน
เรื่องรางวัลนี้น่าสนใจค่ะ นอกจากเรื่องเงินหรือโบนัสแล้ว การให้รางวัลแบบอื่น ๆ หรือการยอมรับ recognition มีรูปแบบไหนที่น่าสนใจอีกบ้างคะ
โอ้ มีเยอะมากเลยครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะเสมอไปด้วยนะ การเสริมแรงบวก positive reinforcement เนี่ย อาจจะเป็นการให้อิสระในการทำงานมากขึ้นก็ได้ greater autonomy หรือการมอบหมายความรับผิดชอบที่ใหญ่ขึ้น ท้าทายขึ้น more responsibility หรือแม้แต่เรื่องง่ายๆ อย่างการกล่าวชมเชยอย่างจริงใจต่อหน้าเพื่อนร่วมงาน การให้โอกาสเขาได้นำเสนอผลงานที่ทำสำเร็จ opportunity to showcase success หรืออาจจะเป็นเรื่องตารางการทำงานที่ยืดหยุ่นขึ้น flexible work schedule ก็เป็นรางวัลที่ดีได้ครับ
อ๋อ แสดงว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ คือการทำให้เขารู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาทำไม่ใช่แค่เรื่องมูลค่าของรางวัลอย่างเดียว
ถูกต้องครับ บางทีการให้วันหยุดพิเศษสักวันหนึ่ง a day off with pay หรือการเลี้ยงอาหารกลางวัน หรือแม้แต่การขอบคุณจากหัวหน้าเนี่ย มันสร้างผลกระทบทางใจได้มหาศาลเลยนะครับ มันแสดงถึงความใส่ใจจริง ๆ
ซึ่งการจะสร้างบรรยากาศแบบนี้ได้ พื้นฐานสำคัญก็น่าจะมาจากความไว้วางใจหรือ trust ใช่ไหมคะ เราจะสร้างความไว้วางใจในที่ทำงานได้ยังไงบ้างคะ
ความไว้วางใจนี่เป็นรากฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ ในเอกสารพูดถึงตั้ง สิบสอง เสาหลักแน่แต่ถ้าให้ผมดึงอันที่แบบสำคัญมาก ๆ ออกมานะครับ ก็เช่นการทำตามที่พูด do what you say อันเนี้ยผมว่าสำคัญที่สุดเลย มันสร้างความน่าเชื่อถือได้มาก การสื่อสารอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมา communicate openly การรับฟังอย่างตั้งใจไม่รีบโต้แย้งหรือตัดสิน listen and don't argue แล้วก็การให้เกียรติลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานเสมอ ไม่ว่าตำแหน่งเขาจะเป็นอะไรก็ตาม
แล้วการสร้างบรรยากาศเชิงบวก นอกเหนือเรื่องความไว้วางใจแล้ว เรื่องความสนุกในที่ทำงานล่ะคะ Fun at work ฟังดูอาจจะขัดขัดๆกับเรื่องงานนิดหน่อย แต่จริง ๆ มันช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้มากอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ความสนุกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเล่นตลอดเวลานะครับ แต่หมายถึงบรรยากาศที่มันผ่อนคลาย มีอารมณ์ขันบ้าง ช่วยลดความเครียดได้ ซึ่งพอเครียดน้อยลง มันก็ช่วยให้คนสื่อสารกันดีขึ้น ลดความขัดแย้งลงได้ แล้วก็ทำให้คนมีพลัง มีทัศนคติเชิงบวกมากขึ้นด้วย การหัวเราะด้วยกันบ้าง หรือแม้แต่การหัวเราะตัวเองได้เนี่ย มันทำลายกำแพงระหว่างคนได้ดีมากเลยครับ
น่าสนใจจังค่ะ แสดงว่า trust กับ fun นี่เหมือนเป็นน้ำมันหล่อลื่นให้องค์กรเดินหน้าไปได้ดีขึ้นนะคะ ทีนี้ขอขยับมาดูเรื่องที่ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง คือเรื่องการพัฒนาคนในองค์กรค่ะ ดูเหมือนจะมีแนวคิดเรื่องการมอบอำนาจ หรือ empowerment ที่พูดถึงกันเยอะ มันคืออะไรแล้วทำไมถึงจำเป็นคะยุคนี้
ครับ empowerment หรือการมอบอำนาจเนี่ย ก็คือการให้พนักงานมีอำนาจในการตัดสินใจ และก็รับผิดชอบงานในส่วนของตัวเองได้มากขึ้น โดยไม่ต้องรออนุมัติจากเบื้องบนในทุกๆ เรื่อง ที่มันจำเป็นมากในยุคนี้ ผมว่ามาจาก สอง ปัจจัยหลักๆ เลยครับ หนึ่ง คือสภาพแวดล้อมภายนอกมันเปลี่ยนเร็วมากจริง ๆ การแข่งขันก็สูง ลูกค้าก็คาดหวังเยอะ ถ้าทุกอย่างต้องรอการตัดสินใจจากส่วนกลางอย่างเดียว บางทีมันอาจจะไม่ทันการครับ สอง คือคนทำงานยุคนี้เขาก็เปลี่ยนไป เขามีความรู้มากขึ้น ต้องการความเป็นอิสระ อยากมีส่วนร่วมในการตัดสินใจมากขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยชอบการสั่งการแบบบนลงล่างเหมือนสมัยก่อน การมอบอำนาจให้เขาเนี่ยมันก็เลยตอบโจทย์ทั้งสองด้านนี้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วเรื่องการพัฒนาพนักงาน employee development ล่ะคะ มีความท้าทายอะไรบ้างที่เราต้องเจอในปัจจุบันคะ
ความท้าทายหลักๆ เลยคือจะทำยังไงให้การพัฒนาหรือการฝึกอบรมเนี่ยมันตรงกับความต้องการจริง ๆ ทั้งของธุรกิจแล้วก็ของพนักงานแต่ละคนด้วย คือไม่ใช่จัดอบรมไปตามกระแส หรือจัดเหมือนๆกันหมดทุกคน ต้องพยายามทำให้การเรียนรู้มันเกิดจากความตั้งใจของผู้เรียนเองด้วย ไม่ใช่แค่รอให้คนมาป้อนอย่างเดียว แล้วก็ต้องเป็นการเรียนรู้ที่นำไปใช้ได้จริง ทันท่วงทีหรือ just in time learning ครับ อาจจะต้องผสมผสานหลาย ๆ วิธีทั้งอบรมในห้องเรียน เรียนรู้จากประสบการณ์จริง experiential learning หรือการ coaching เข้าไปด้วยกัน
อือหือ ฟังดูต้องใส่ใจรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วมันก็เชื่อมโยงกับเรื่องคนเก่งๆ ที่เราคุยกันตอนต้นเลยค่ะ ตอนนี้เราได้ยินคำว่า talent crisis หรือวิกฤตขาดแคลนคนเก่งบ่อยมากเลยค่ะอาจารย์ พอจะอธิบายได้ไหมคะว่ามันคืออะไรกันแน่
ครับ talent crisis มันก็คือสถานการณ์ที่องค์กรส่วนใหญ่ตอนนี้กำลังเผชิญกันอยู่ คือมันหาคนที่มีทักษะความสามารถ แล้วก็ทัศนคติที่องค์กรต้องการได้ยากมาก ๆ โดยเฉพาะในตำแหน่งสำคัญสำคัญ หรือทักษะใหม่ ๆ ที่เป็นที่ต้องการสูงในตลาดแรงงาน แถมเดี๋ยวนี้ยังมีการเคลื่อนย้ายแรงงานข้ามชาติได้ง่ายขึ้นด้วย มันก็เลยเกิดการแย่งชิงคนเก่ง หรือที่เขาเรียกว่า war for talent กันอย่างรุนแรงไปทั่วโลกเลยครับ นอกจากจะหาคนเก่งยากแล้ว บางทีก็ยังมีปัญหาเรื่องภาวะผู้นำในองค์กร หรือการที่คนเก่งๆ ที่มีอยู่ อาจจะขาดแรงผลักดันที่จะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นไปอีกก็ได้ครับ
แล้ว talent หรือคนเก่งๆ ที่องค์กรต้องการในยุคนี้ ควรจะมีลักษณะแบบไหนคะ นอกเหนือจากทักษะในงานที่ทำโดยตรง
เดี๋ยวนี้มองแค่ hard skills หรือทักษะเชิงเทคนิคอย่างเดียว ไม่พอแล้วครับ Talent ยุคใหม่ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าวิสัยทัศน์ Talent Vision ด้วย คือต้องมองไปข้างหน้าได้ ต้องพัฒนาตัวเองให้รอบด้าน ไม่ใช่เก่งแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องมีทัศนคติเชิงบวก positive attitude พร้อมที่จะเรียนรู้ปรับตัวอยู่เสมอ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ สามารถคิดนอกกรอบได้ out of box thinking หรือสามารถแก้ปัญหาใหม่ๆ ที่ไม่เคยเจอมาก่อนได้ครับ
อย่างนี้การศึกษาหรือทักษะที่จำเป็นสำหรับ talent ก็คงเปลี่ยนไปเยอะเลยสิคะ
ใช่ครับ นอกเหนือจากความรู้เชิงลึกในสาขาของตัวเองแล้ว ทักษะที่จำเป็นหรือ essential skills ในยุคนี้มันกว้างมากจริง ๆ ตั้งแต่ทักษะด้านดิจิทัล การวิเคราะห์ข้อมูล การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน complex problem solving การสื่อสารโน้มน้าวใจคนอื่น communication and persuasion การทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี collaboration ความคิดสร้างสรรค์ creativity แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ทักษะในการเรียนรู้ตลอดชีวิต lifelong learning เพราะความรู้มันเปลี่ยนเร็วมากจริง ๆ ครับ หยุดเรียนรู้ไม่ได้เลย
แล้วเราจะพัฒนาแล้วก็รักษา talent เหล่านี้ไว้กับองค์กรได้อย่างไรบ้างคะ มีแนวทางไหนที่น่าสนใจบ้างคะ
มีหลายวิธีเลยครับที่เขาแนะนำกัน เช่นการให้โอกาสได้ทำงานในโครงการที่ท้าทายและมีความหมาย involvement in special projects มันทำให้เขาได้เรียนรู้และรู้สึกว่างานมีคุณค่า การมีพี่เลี้ยงหรือ mentor คอยให้คำแนะนำ mentoring shadowing การโค้ชเพื่อพัฒนาศักยภาพเฉพาะด้าน coaching หรือแม้แต่การเปิดโอกาสให้ลองสลับงานกันทำ swap jobs เพื่อให้ได้เรียนรู้มุมมองใหม่ ๆ ในองค์กร สิ่งสำคัญที่สุดคือ ต้องสร้างเส้นทางการเติบโตในสายอาชีพ career path ที่ชัดเจนและน่าสนใจให้กับพวกเขาครับ ให้เขารู้สึกว่าอยู่ที่นี่แล้วมีอนาคต
ฟังดูแล้วการพัฒนา talent เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็สำคัญมาก ๆ จริง ๆ นะคะ ทีนี้มาถึงแนวคิดที่ดิฉันเกริ่นไว้ตอนแรกเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าสนใจมาก ๆ คือทุนทางจิตวิทยาเชิงบวกหรือ psychological capital PsyCap มันคืออะไรเหรอคะ แล้วมันต่างจากทุนมนุษย์ human capital ที่เราคุ้นเคยกันยังไงคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ทุนมนุษย์ human capital คือสิ่งที่เราลงทุนพัฒนาได้ค่อนข้างชัดเจน จับต้องได้อย่างเช่นความรู้ knowledge ทักษะ skills ประสบการณ์ experience ที่เราได้จากการเรียน การฝึกอบรมต่างๆ มันเป็นเหมือนสิ่งที่เรามี what you have นะครับ แต่ทุนทางจิตวิทยา psychological capital หรือ PsyCap เนี่ย มันเป็นเรื่องของสภาวะภายใน หรือสิ่งที่เราเป็น who you are มากกว่าครับ มันคือทัศนคติเชิงบวก กรอบความคิด พลังใจ ความเชื่อมั่นต่างๆ ที่ช่วยให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้ แล้วก็ขับเคลื่อนตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ครับ
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้ว PsyCap นี่มันมาจากไหนคะ เราสร้างมันขึ้นมาได้ไหมคะ
ครับ นักจิตวิทยาเชิงบวก positive psychology เขาศึกษาเรื่องนี้กันเยอะ เขาบอกว่าความสุขหรือความเป็นอยู่ที่ดี well-being ของคนเราเนี่ย มันมาจาก สาม ส่วนหลักๆ คือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาจากจุดตั้งต้นทางพันธุกรรม หรือการเลี้ยงดูในวัยเด็ก set points อันนี้อาจจะปรับเปลี่ยนยากหน่อย อีกแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง มาจากสถานการณ์ภายนอก เช่น รวยจน สวยหล่อ มีครอบครัวดีอะไรแบบนี้ circumstances แต่ส่วนที่เหลืออีกตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ มันมาจากสิ่งที่เราควบคุมและสร้างขึ้นมาเองได้ นั่นก็คือกิจกรรมที่เราตั้งใจทำ intentional activities ซึ่ง PsyCap เนี่ยก็อยู่ในส่วนนี้แหละครับ ที่เราสร้างและพัฒนาได้
โอ้โห ตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากเลยนะคะ แสดงว่าเราสามารถสร้างพลังใจหรือ PsyCap ให้ตัวเองได้พอสมควรเลย และองค์ประกอบสำคัญของ PsyCap ที่ว่านี้มีอะไรบ้างคะ เห็นมีพูดถึงคำว่าฮีโร่ด้วย
ใช่ครับ Hero เป็นตัวย่อที่เขาใช้เรียกองค์ประกอบหลัก สี่ อย่างของ PsyCap ที่สามารถวัดผลแล้วก็พัฒนาได้นะครับ คือ H มาจาก Hope หรือความหวังครับ แต่อันนี้ไม่ใช่แค่ความหวังลมๆแล้งๆนะครับ มันหมายถึงการที่เรามีความมุ่งมั่น ตั้งใจจริงที่จะไปให้ถึงเป้าหมาย อันนี้คือ will power หรือพลังใจ และที่สำคัญคือต้องมองเห็นหนทางหรือมีแผนการที่จะไปให้ถึงเป้าหมายนั้นด้วย อันนี้คือ way power หรือพลังทาง ต้องมีทั้งสองอย่างครับ E มาจาก efficacy หรือความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง self efficacy คือความเชื่อมั่นว่าเรามีความสามารถพอที่จะรับมือกับงาน หรือความท้าทายตรงหน้า และทำมันให้สำเร็จลุล่วงไปได้ R มาจาก resiliency หรือความสามารถในการฟื้นตัวครับ คือความสามารถในการรับมือกับปัญหา ความผิดพลาด ความล้มเหลว แล้วสามารถเด้งกลับ bounce back ฟื้นคืนสู่สภาพเดิมหรือดีกว่าเดิมได้ ไม่จมอยู่กับปัญหานาน และ O มาจาก optimism หรือการมองโลกในแง่ดีครับ คือการมีแนวโน้มที่จะมองเห็นหรือคาดหวังสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และเมื่อเจอเรื่องร้ายๆ ก็สามารถอธิบายสาเหตุในเชิงบวก หรือมองว่ามันเป็นโอกาสในการเรียนรู้ได้
H E R O Hope Efficacy Resiliency Optimism โห ฟังดูเป็นคุณสมบัติที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแบบทุกวันนี้ การมีฮีโร่ในตัวเองนี่น่าจะช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ
ใช่เลยครับ จากงานวิจัยต่างๆ ก็พบว่าคนที่มี PsyCap สูง หรือมีฮีโร่ในตัวเองแข็งแกร่งเนี่ย ก็จะมีแนวโน้มที่จะมีผลการปฏิบัติงานที่ดีกว่า มีความสุขในการทำงานมากกว่า มีความผูกพันกับองค์กรมากกว่า แล้วก็สามารถรับมือกับความเครียด หรือการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในชีวิตและการทำงานได้ดีกว่าด้วยครับ
แล้วเราจะสร้างหรือพัฒนา PsyCap ทั้งในตัวเองแล้วก็ในทีมของเราได้อย่างไรบ้างคะ
ทำได้หลายอย่างเลยครับ ถ้าเป็นระดับบุคคลก็เช่น การตั้งเป้าหมายที่ท้าทายแต่ก็ทำได้จริง goal setting ทั้งระยะสั้นระยะยาวเพื่อสร้าง hope กับ efficacy การฝึกมองหาแง่ดีในสถานการณ์ต่างๆ หรือฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เพื่อสร้าง optimism การสะท้อนบทเรียนจากความผิดพลาด หรือความล้มเหลว เพื่อสร้าง resilience หรือการหาแบบอย่างที่ดี role model คนที่เขามีคุณสมบัติฮีโร่เหล่านี้ชัดเจน แล้วเรียนรู้จากเขาครับ ส่วนในระดับทีมหรือองค์กรก็ทำได้ผ่านการสร้างแรงบันดาลใจ inspiration จากผู้นำ การสื่อสารวิสัยทัศน์และเป้าหมายร่วมกันให้ชัดเจน shared vision and goals การให้การสนับสนุน ให้ทรัพยากรที่จำเป็น การสร้างวัฒนธรรมที่ยอมรับความผิดพลาดให้เป็นบทเรียน ไม่ใช่การลงโทษ และการฉลองความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ ร่วมกัน publicity of success เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจโดยรวมให้กับทีมครับ
ฟังดูแล้ว PsyCap นี่เหมือนเป็นภูมิคุ้มกันทางใจ แล้วก็เป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นเหมือนสินทรัพย์ที่มองไม่เห็นแต่ส่งผลกระทบมหาศาลเลย ทั้งต่อความสำเร็จของตัวบุคคลเอง แล้วก็ขององค์กรด้วย โดยเฉพาะในยุคที่เราต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ครับ
พอเรามีทั้ง Talent ที่เก่ง แล้วก็มี PsyCap ที่แข็งแกร่งแล้ว สุดท้ายผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือเรื่องของประสิทธิภาพและผลิตภาพที่สูงขึ้นใช่ไหมคะ มีประเด็นไหนเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่น่าสนใจปิดท้ายไหมคะอาจารย์
ครับ มีแนวคิดเรื่องผลิตภาพที่เพิ่มมูลค่า หรือ value added productivity ที่ผมว่าน่าสนใจดีครับ ซึ่งเขามองว่าการทำงานให้ดีในยุคนี้ มันไม่ใช่แค่ทำงานในหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองให้เสร็จๆไปเท่านั้น แต่ต้องสามารถ หนึ่ง. เพิ่มคุณค่าให้กับเพื่อนร่วมงานได้ด้วย add value to colleagues อาจจะด้วยการช่วยเหลือให้ข้อมูลหรือแบ่งปันความรู้ สอง. ต้องมองเห็นประเด็นหรือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็ช่วยผลักดันให้เกิดการแก้ไข spot issues and ensure action ไม่ใช่ปล่อยผ่านไป สาม. ส่งมอบงานที่มีคุณภาพและทันตามกำหนดเวลาเสมอ quality and timeliness อันนี้ก็พื้นฐานสำคัญ สี่. ต้องสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าภายในหรือภายนอก อย่างสม่ำเสมอ consistently delight customers ห้า. ต้องเข้าใจผลกระทบจากปัจจัยภายนอก เช่น การแข่งขันหรือเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป ว่ามันส่งผลต่องานประจำวันของเรายังไง แล้วก็ปรับตัวในเชิงบวกได้ understand external pressures and respond positively และ หก. ต้องสามารถทำงานข้ามสายงาน หรือข้ามแผนกได้ดี เพื่อช่วยให้องค์กรสามารถใช้ทรัพยากรทั้งหมดที่มีอยู่ ได้อย่างคุ้มค่าที่สุดครับ
Succeed at working across organizational boundaries ครับโอ้ครบถ้วนมาก ๆ เลยค่ะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า การบริหารจัดการคนในยุคนี้มันซับซ้อนขึ้นมากจริง ๆ ต้องมองให้รอบด้านเลย ตั้งแต่การดึงดูด การพัฒนา การรักษาคนเก่ง ๆ ไว้ การสร้างแรงจูงใจที่มันลึกซึ้งกว่าแค่ตัวเงิน การสร้างความไว้วางใจในทีม แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือการลงทุนในสิ่งที่อาจจะมองไม่เห็นอย่างทุนทางจิตวิทยาเชิงบวก หรือ PsyCap นี่เองนะคะ
ใช่ครับ แนวคิดเหล่านี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลย การพัฒนา Talent ให้ยั่งยืนได้ มันก็ต้องอาศัย PsyCap ที่แข็งแกร่งเป็นพื้นฐาน การสร้างสภาพแวดล้อมที่คนรู้สึกไว้วางใจ มีแรงจูงใจ มันก็ช่วยส่งเสริมให้ทั้ง Talent และ PsyCap ของคนในองค์กรเติบโตได้ การเข้าใจภาพรวมทั้งหมดนี้จึงสำคัญมาก ไม่ใช่แค่สำหรับฝ่าย เอช อาร์ เท่านั้นนะครับ แต่สำหรับผู้นำทุกระดับ แล้วก็พนักงานทุกคนในองค์กรเลยด้วยซ้ำ
เป็นการเจาะลึกที่ได้มุมมองที่เป็นประโยชน์มาก ๆ จริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะเรื่อง PsyCap และองค์ประกอบฮีโร่ทั้ง สี่ ตัวนั้น Hope Efficacy Resiliency และ Optimism ที่ดูจะเป็นหัวใจสำคัญเลยในการรับมือกับความท้าทายต่าง ๆ ในปัจจุบัน
ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ให้เราอาจจะนำกลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อโลกยังคงผันผวนและเปลี่ยนแปลงไปไม่หยุดแบบนี้ การสร้างทุนทางใจเชิงบวกหรือ PsyCap ให้แข็งแกร่ง ทั้งในตัวเองและในทีมงานของเราเนี่ย อาจจะเป็นสินทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดก็ได้ ในการขับเคลื่อนความสำเร็จ คำถามก็คือ แล้วเราแต่ละคนรวมทั้งองค์กรของเรา จะเริ่มต้นสร้างฮีโร่ที่อยู่ภายในตัวเราและทีมของเราขึ้นมาอย่างจริงจังได้อย่างไรบ้าง น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไปนะครับ